สวัสดีครับ หัวข้อนี้ผมจะขอพูดถึงการทำให้ระบบเครือข่ายไม่มีวันล่มอีกต่อไป นะครับ องค์ประกอบของการทำให้ระบบเครือข่ายไม่มีวันล่มอีกต่อไปนั้นนะครับ จะประกอบไปด้วย การทำให้ระบบ มีเสถียรภาพสูงสุดนะครับ และเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติขึ้นนะครับ เช่น ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ มีเหตุการณ์เผากรุงเทพนะครับ เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่นะครับ หรือเหตุการณ์ตัดระบบไฟฟ้าที่ตึกกสทโทรคมนาคม ที่ทำให้อินเทอร์เน็ตเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศล่มนะครับ เหตุการณ์เหล่านี้ ใครจะล่มก็ช่าง แต่ downtime ของเราต้องน้อยที่สุดนะครับ และเมื่อเกิด downtime น้อยที่สุดแล้วนะครับ เราจะต้องสามารถ กู้คืนระบบกลับมาให้เร็วที่สุดอีกด้วยนะครับ เช่นสามารถที่จะกู้คืนระบบกลับมาได้ในระยะเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เทคนิคประกอบของระบบที่ไม่มีวันล่มนั้นนะครับ หัวข้อนี้ผมจะขอพูดถึงเทคนิคในเชิงลึกหลายๆเทคนิคปะปนกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคในส่วนของ VMware นะครับ เทคนิคในส่วนของ วี พี เอ็น นะครับ และเทคนิคนะครับ การ synchronize ข้อมูลนะครับ รวมไปถึงการเลือกสายสัญญาณในการ synchronize ข้อมูลด้วยนะครับ และรวมไปถึงความรู้เกี่ยวกับเรื่อง RAID อีกด้วยนะครับ หัวข้อนี้จะเป็นการประยุกต์ใช้นะครับ ไม่สามารถระบุเทคนิคใดเทคนิคหนึ่งได้เป็นกรณีพิเศษ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับ VMware ซะเป็นส่วนมากนะครับ ทีนี้ ก่อนที่จะเข้าถึง เนื้อหาหัวข้อเทคนิคต่างๆนะครับ ในการทำให้ระบบไม่มีวันล่มนั้น ผมขอปูพื้นนะครับ ระบบ VMware นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ค่อยเข้าใจระบบ VMware กันก่อนนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เวลาที่เรา ติดตั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทุกคนยังคงจำกันได้นะครับ เวลาที่เราจะติดตั้งเซิร์ฟเวอร์สักเครื่องหนึ่งภายในระบบนะครับ เราจะต้องลง โอ เอส นะครับ เราจะต้องลงในส่วนของเอ่ออาจจะมีพวกเอ่อ Service Pack อัปเดตต่างๆนะครับที่ตัว โอ เอส นะครับ จากนั้นที่สำคัญนะครับเราจะต้องลงตัว Driver นะครับ ซึ่งเมื่อเราลง Driver เสร็จแล้วนะครับ เราก็ยังจะต้องปรับค่า Config อีกนะครับ เพื่อที่จะให้รองรับโปรแกรมที่เราใช้งานนะครับ ปัญหามันก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับ ตรงที่เมื่อเราใช้เซิร์ฟเวอร์ไปในระยะเวลา อย่างมากสุดนะครับ สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ค่า config ที่เราปรับไว้เนี่ย มีมากมายเลยนะครับ บางทีอาจจะมีเป็นร้อยจุดถึงพันจุดเลยก็ว่าได้นะครับ การที่คุณจะย้ายเฉพาะฮาร์ดดิสก์ไปนั้นเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ จากนั้นคุณก็ต้องลงโปรแกรมนะครับ ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่คือปัญหานะครับ เวลาที่เซิร์ฟเวอร์คุณต้องการที่จะย้ายนะครับระบบ โอ เอส นะครับ ไปยังเซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่นะครับ Driver มี config แน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของ VMware แบบ basic กันก่อนนะครับ ขอเปิดสไลด์ใหม่นะครับ โครงสร้างของ VMware แบบ basic นั้นคุณก็ยังมีคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมนะครับหนึ่งเครื่องนะครับ พอคุณมีคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ แทนที่คุณจะลง โอ เอส ที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ คุณก็ลงตัวโปรแกรม VMware ไปนะครับ ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ VMware นะครับจะทำหน้าที่นะครับมองในส่วนของตัว ซี พี ยู นะครับ มองทรัพยากรในส่วนของ RAM นะครับ มองทรัพยากร Hard Disk นะครับ หรือ Storage นะครับ มองไปถึงตัว ยู เอส บี ด้วยเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นเนี่ย คุณก็ ลง โอ เอส นะครับที่ตัว VMware ได้เลย สมมุติว่าเป็น โอ เอส หนึ่ง อาจจะเป็น Windows Server สองพันสาม นะครับ โอ เอส สอง นะครับ อาจจะเป็นตัว Linux นะครับ หรือ โอ เอส สาม นะครับ อาจจะเป็นตัว CentOS หรืออะไรก็ก็ได้นะครับ พอคุณใช้เซิร์ฟเวอร์เก่าไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ คุณก็ เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้คุณใช้ สิบ ปีขึ้นไปแล้วนะครับ คุณต้องการที่จะย้ายมาอย่างเซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่นะครับ คุณก็แค่ ลง VMware นะครับที่ตัวเซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่เท่านั้นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะย้าย โอ เอส นะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมาที่ตัว วี เอ็ม ตัวใหม่ได้ เสมือนหนึ่งเป็นการ Copy Folder นะครับ หรือว่าเป็นการ Copy Image มาเท่านั้นเองนะครับ แต่แค่นี้ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าเสถียรภาพของระบบมันยังอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์แค่เครื่องเดียวอยู่นะครับ เรายังจะเรายังจะต้องเจาะลึกไปอีกว่าจะแยกส่วนของการประมวลผล กับการจัดเก็บข้อมูลออกจากกันได้อย่างไรนะครับ มาดูกันต่อในลักษณะของ VMware ที่เป็น Enterprise Solution กันนะครับ VMware ในลักษณะที่เป็น Enterprise Solution นั้นจะแยกการทำงานในส่วนของการประมวลผล กับการจัดเก็บข้อมูลออกจากกันนะครับ ลองมาดูภาพนะครับ คุณมีเซิร์ฟเวอร์อยู่หนึ่งเครื่องเหมือนเดิมนะครับ เซิร์ฟเวอร์คุณมี ซี พี ยู นะครับ คุณมี RAM นะครับ และนะครับ คุณมี Storage Server อีกหนึ่งเครื่องนะครับ อีกหนึ่งเครื่องนะครับ จากนั้นนะครับ คุณก็เชื่อมต่อนะครับ ระหว่าง เซิร์ฟเวอร์ของคุณกับ Storage นะครับ การเชื่อมต่ออาจจะเชื่อมต่อแบบไฟเบอร์ก็ได้นะครับ หรือจะเชื่อมต่อแบบ Gigabit LAN ก็ได้นะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วจะใช้ Gigabit LAN กันซะมากกว่านะครับ ไฟเบอร์คุณสามารถเชื่อมต่อไฟเบอร์ได้ถึงแบบ สิบ กิกเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าข้อมูลคุณใหญ่มากๆนะครับ ทีนี้ พอคุณมีตัว ซี พี ยู นะครับ กับตัว Storage Server แล้วนะครับ คุณก็ ลง VMware นะครับ ที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ของคุณนะครับ VMware ไม่ได้ต้องการอะไรมากครับ มันอยู่บน ยู เอส บี ได้นะครับ โปรแกรมติดตั้งไม่ใหญ่เลยนะครับ จากนั้นคุณก็ลง โอ เอส ของคุณได้ตามปกตินะครับ เช่น โอ เอส หนึ่ง นะครับ โอ เอส สอง เป็นต้นนะครับ หรือ โอ เอส สาม นะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับคุณจะเข้าใจการทำงานของ VMware แบบ Enterprise Solution กันแล้วนะครับ เรามาดูกันต่อว่าจะทำให้เซิร์ฟเวอร์ภายในออฟฟิศของคุณนั้นมีเสถียรภาพสูงสุดนะครับ และมี downtime น้อยที่สุดนั้นทำได้ยังไงนะครับ เรามาดูไดอะแกรมถัดไปนะครับ ตอนนี้เป็นการแยกส่วนนะครับ เห็นไหมครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ และ Storage ออกจากกันแล้วนะครับ ขอเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้จาก VMware ก็คือ คุณจะสามารถที่จะโยกย้ายนะครับ หรือทำสำเนา โอ เอส กี่ชุดก็ได้นะครับ ซึ่งเมื่อคุณทำสำเนาได้หลายๆชุดแล้วนะครับ ก็จะมาเข้าสูตรกันดังนี้นะครับ ก็คือคุณมีเซิร์ฟเวอร์นะครับ ภายในออฟฟิศนะครับ คุณอาจจะมีเซิร์ฟเวอร์สัก สองตัวก็ได้ หรือ สามตัวก็ได้นะครับ หรือจะมากกว่า สามตัว เป็น สิบ ตัวเลยก็ได้นะครับ คุณมี Storage นะครับ เซิร์ฟเวอร์อยู่อีกหนึ่งเครื่องนะครับ ตัวนี้ผมเรียกว่า Storage ตัวใหม่กันแล้วกันนะครับ ถ้าคุณทำ solution นี้แน่นอนว่าคุณจำเป็นต้องซื้อ Storage ตัวใหม่ หนึ่ง ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัว Storage ตัวเก่านะครับ Storage ตัวเก่าเนี่ยนะครับ คุณสามารถที่จะใช้เซิร์ฟเวอร์เครื่องเก่าๆของคุณเนี่ย เอามาทำเป็น Storage ตัวเก่าได้นะครับ โดยที่ถ้าเป็น Storage ตัวใหม่นะครับ คุณก็อาจจะทำเป็น Storage หลักนะครับ เอาไว้สำหรับรันระบบ คุณก็อาจจะทำเป็น RAID ห้าก็ได้ หรือ RAID สิบก็ได้นะครับ ในส่วนของตัว Storage ตัวเก่านะครับ คุณก็ทำเป็นซื้อการ์ด RAID มาใส่ ทำเป็น RAID ศูนย์แบบราคาถูกซะนะครับ ทีนี้พอคุณทำในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ คุณก็ลง VMware เหมือนเดิมนะครับ ลง VMware เหมือนเดิมนะครับ คุณก็ ให้ตัว VMware นะครับ เชื่อมต่อนะครับ ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปยัง Storage ทั้งสองตัว นะครับ เห็นไหมครับ คุณสามารถที่จะทำ โอ เอส ขึ้นมานะครับ อย่างเช่น โอ เอส หนึ่ง นะครับ เป็นตัว Master นะครับ โอ เอส สอง โอ เอส หนึ่ง เหมือนกันนะครับ สำเนาชุดเดียวกันนะครับ เป็นตัว Slave นะครับ โอ เอส หนึ่ง ก็อยู่บน Storage หลักนะครับ โอ เอส สอง นะครับ ก็อยู่บน Storage ตัวเก่าซะนะครับ ดูแล้วนะครับ อาจจะ สิ้นเปลือง ทรัพยากร นะครับ แต่ที่จริงเราไม่ใช่นะครับ เพราะว่า โอ เอส หลักของคุณนะครับ คุณ assign ซี พี ยู ให้มัน พอเพียงแก่การใช้งานภายในระบบนะครับ ส่วน โอ เอส ตัวนี้นะครับ ก็คือทรัพยากร น้อยที่สุดนะครับ โอ เอส ตัวนี้นะครับ ทรัพยากรน้อยที่สุด นะครับ เราลองมาดูที่ตัว VMware กันก่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น มีเซิร์ฟเวอร์นะครับ อยู่ สาม ตัวด้วยกันก็คือมี Finger มี Office นะครับ แล้วก็มีตัว Support Server นะครับ แต่ละตัวก็จะแยกเห็นไหมครับ จะมี Office M นะครับ Office Slave นะครับ Finger M นะครับ Finger Slave นะครับ ลองดูที่ตัว Finger M นะครับ เห็นไหมครับ Finger M นะครับ Memory ใช้หกกิกนะครับ ซี พี ยู ใช้สอง core นะครับ Storage นะครับ ชี้ไปที่ Storage หลักนะครับ ก็คือ Seagate C-Bay นะครับ จากนั้นนะครับ คุณมาดูตัว Finger ที่เป็นตัว Slave กันนะครับ เห็นไหมครับ แรมแค่ ห้าร้อยสิบสอง เท่านั้นเอง ซี พี ยู แค่หนึ่ง core เท่านั้นเองก็พอนะครับ จากนั้นนะครับ Storage ก็ชี้ไปยัง Storage ตัวเก่านะครับ เห็นไหมครับ ลองมาดูภาพกันสักนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นภาพของจริงนะครับ ก็คือว่าเราก็จะใช้นะครับ เราก็จะใช้เห็นไหมครับ ตัวนี้เซิร์ฟเวอร์ตัวเก่านะครับ เอามาทำเป็น Storage สำรองซะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Storage ตัวใหม่ นะครับ พวกนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับ ภายในระบบนะครับ เวลาที่ Storage หลักล่มนะครับ เราก็แค่เปลี่ยนนะครับ ไอ พี address นะครับของตัว VMware สำรองนะครับ เราแค่มาเปลี่ยน ไอ พี address ของตัว VMware สำรองนะครับ อย่างเช่น Finger M ล่มนะครับ เราก็มาเปลี่ยน ไอ พี ของ Finger S นะครับ ให้เป็น ไอ พี ของ Finger M ซะนะครับ แล้ว assign ซี พี ยู กับ RAM ให้มันได้ พอเพียงที่จะใช้งานได้นะครับ จากนั้นคุณก็รีบซ่อมแซมตัว Finger M ซะนะครับ ให้มันกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ ลองมาดูที่ภาพกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้า storage หลักเสียนะครับ คุณมี storage สำรอง สำรองใช้งานได้นะครับ ถ้า เซิร์ฟเวอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่งเสียนะครับ คุณสามารถที่จะโยก วี เอ็ม มาใช้งาน อย่างเซิร์ฟเวอร์อีกเครื่องหนึ่งได้นะครับ เห็นไหมครับ ระบบที่ออฟฟิศของคุณก็จะไม่มีวันล่มอีกต่อไปแล้วนะครับ การทำให้ออฟฟิศของคุณนั้นระบบ Server ไม่มีวันล่ม หรือว่า downtime น้อยที่สุดนั้นก็ยังไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าในสถานการณ์จริงเนี่ยยังมีโอกาสที่จะเกิดภัยพิบัติขึ้นมาได้นะครับ ผมขอเปิดไดแกรมใหม่ขึ้นมานะครับ เพื่อจะอ้างอิงถึงไดแกรมตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นการเชื่อมต่อ ยัง เชื่อมต่อนะครับจากออฟฟิศของคุณนะครับ ก็คือคุณมีระบบที่ออฟฟิศอยู่นะครับ นะครับ คุณมีระบบ วี เอ็ม ที่ออฟฟิศอยู่นะครับ คุณมี โอ เอส ที่ออฟฟิศนะครับ เช่น โอ เอส หนึ่ง นะครับ คุณมี โอ เอส สอง นะครับ คุณมี โอ เอส สำรองเรียบร้อยตามสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณทำการนะครับ เชื่อมนะครับ วี พี เอ็น นะครับ จาก Office นะครับ ไปยัง ไอ ดี ซี นะครับ ซึ่ง ไอ ดี ซี ของคุณเนี่ย ก็ต้องมีระบบ วี เอ็ม รองรับที่เหมือนกันด้วยนะครับ คุณก็มี โอ เอส หนึ่ง นะครับ คุณมี โอ เอส สอง เหมือนกันนะครับ ด้วยความที่มันเป็น Image ชุดเดียวกันนะครับ แน่นอนว่าการ Synchronize ข้อมูลเนี่ย มักจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ โดยที่ในการ Synchronize ข้อมูลนั้นนะครับ จำเป็นต้องล็อกสเปคนิดนึงนะครับว่าต้องใช้อินเทอร์เน็ตแบบไฟเบอร์เท่านั้นนะครับ สาเหตุที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตแบบไฟเบอร์เพราะว่า bandwidth ที่คุณจะได้รับจาก การใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบไฟเบอร์นั้นนะครับ คุณจะได้ bandwidth ส่วนเกิน ในช่วงแรกเป็นอย่างมากนะครับ ผมจะลอง test speed ให้คุณดูนะครับ สายสัญญาณที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ speed อยู่ที่ ยี่สิบทับสอง เท่านั้นนะครับ คุณลองดูนะครับว่า speed ในช่วงแรกได้เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ speed ในช่วงแรกเนี่ยวิ่งมา ถึงเกือบ เจ็ดสิบ เมกเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้คือ bandwidth ส่วนเกินที่คุณจะได้รับเมื่อคุณใช้ อินเทอร์เน็ตประเภทไฟเบอร์มายังออฟฟิศของคุณนะครับ ถ้าหากคุณ backup นะครับ แน่นอนว่าเวลาที่ เซิร์ฟเวอร์หลักของคุณนะครับ sync ข้อมูลไปยัง วี เอ็ม ที่ ไอ ดี ซี นะครับ ถ้าเกิดว่า ไฟล์เหมือนกันนะครับ มันจะไม่มีการรับส่งข้อมูลนะครับ แต่ว่าถ้าไฟล์ต่างกันเมื่อไหร่ มันถึงจะมีการรับส่งข้อมูลนะครับ อย่างระบบของทั้ง เอ็น เจ Network เองนะครับ เรามีข้อมูลอยู่ประมาณสองเทราไบต์นะครับ สามารถ sync ได้เสร็จทุกวันนะครับ และ ลูกค้าบางรายนะครับ ที่เป็นลูกค้ามหาชนนะครับ ข้อมูล ประมาณห้าเทราไบต์นะครับ ก็สามารถที่จะ sync ข้อมูลได้เสร็จทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ผมขอไดแกรมแถมอีกนิดนึงนะครับ สุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ภาพรวมของไดแกรมตัวนี้จะเป็นการสรุปนะครับ ที่ออฟฟิศของคุณนะครับ ที่ออฟฟิศของคุณนะครับ มี วี เอ็ม หลักนะครับ และมี วี เอ็ม สำรองนะครับ และที่ ไอ ดี ซี ของคุณ ก็มี วี เอ็ม สำรองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เวลาที่ วี เอ็ม หลักล่มนะครับ คุณสามารถที่จะมาใช้ วี เอ็ม สำรองได้นะครับ และเมื่อ วี เอ็ม และเมื่อที่ออฟฟิศคุณล่มทั้งหมดเลยนะครับ คุณสามารถที่จะไปตั้ง ออฟฟิศชั่วคราวที่ไหนก็ได้นะครับ คุณตั้ง วี พี เอ็น Router สักตัวหนึ่งนะครับ คุณทำการยิง วี พี เอ็น นะครับ จากเราเตอร์นะครับ ไปที่ ไอ ดี ซี นะครับ จากนั้นเนี่ย คุณก็สามารถที่จะ ทำงานได้ตามปกติ นะครับ เครื่องลูกข่ายก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ แต่ว่า service การใช้งานเนี่ย คุณก็ต้องเลือกดูนะครับว่าควรจะเป็น service ที่ใช้งานผ่าน Terminal Service ไปเป็นต้นนะครับ สังเกตนะครับว่าระบบที่ ผมได้นำเสนอมานี้นะครับ Downtime จะน้อยกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นระบบ backup ธรรมดานะครับ ด้วยงบประมาณที่เท่ากันนะครับ เพราะว่าคุณสามารถที่จะเอา เซิร์ฟเวอร์ตัวเก่ามาทำเป็นตัว storage server ได้นะครับ ภาพ solution นี้นะครับ ก็เป็น prototype ต้นแบบนะครับ ที่ทางบริษัท เอ็น เจ Network คิดขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ ขอมอบนะครับ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ หากสนใจใช้บริการก็ขอให้ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ บริษัท เอ็น เจ Network ยินดีให้บริการนะครับ งบประมาณที่ได้นำเสนอไปนั้น จะไม่สูงมากนะครับ เพราะว่าเราตระหนักและสำนึกอยู่เสมอว่า ทรัพยากรทุกอย่างของท่านต้องใช้อย่างคุ้มค่านะครับ เราจะประยุกต์ใช้ทรัพยากรเก่าของท่านที่มีอยู่ให้ได้มากที่สุดนะครับ และท่านก็จะจ่ายเฉพาะอุปกรณ์ที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ